สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมก๊อฟให้สินวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะครับรถเข้าใหม่อีกคันนะครับผมเป็น Mercedes-Benz อีกแล้วนะฮะคลิปที่ผ่านมานี่ Mercedes-Benz นี่บ่อยมากนะฮะวันนี้มากันอีกแล้วนะฮะกับ E-Class E สองห้าศูนย์ CGI นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะหลายๆท่านเนี่ยไม่ชอบดีเซลเพราะว่าเสียงเครื่องมันดังมันดูไม่หรูหรามันดูแบบเอ้ยรถกระบะหรือเปล่านะฮะนี่นะครับผมเครื่องยนต์เบนซินต้องบอกว่าสมรรถนะการขับขี่อัตราการเร่งต่างติดเท้าแน่นอนนะฮะสายซิ่งสายมุดชอบแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้เนี่ยรถสภาพแรกเข้ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่น่าใช้ยังไงติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะครับผมคันนี้ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CGI นะครับผมมาในรุ่นของเขาคือ AVANTGARDE นั่นก็คือรุ่นท็อปสุดนะฮะในรหัสรุ่น AVANTGARDE นะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ยก่อน Facelift เนี่ย AVANTGARDE คือท็อปสุดรองมาคือ Elegant ต่ำสุดคือ Classic นะฮะพอเขาเปลี่ยนเป็น Facelift AVANTGARDE ดันเป็นตัวบ๊วยสุดมันก็แปลกดีนะมาอยู่ๆก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรุ่นย่อยของเขานะฮะอ่ะโอเคคันนี้เป็นรุ่นท็อปละกันในปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบเอ็ด แน่นอนจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ไม่ได้จดปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะเพราะว่าเป็นเกียร์ เจ็ด G Tronic มันมาตอนปลายปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนไม่ทันอยู่แล้วเนาะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะฮะเลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากอุปกรณ์ต่างๆที่ติดรถมามีกุญแจให้สองดอกเป็นแบบอินฟราเรดนะครับผมแล้วก็มี Book Service ที่เช็คศูนย์จนสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน โลนะฮะพอหลังจาก หนึ่งแสน คือมันหมดประกันศูนย์แล้วเขาก็ไม่ได้เข้าศูนย์และเปลี่ยนถ่ายอู่นอกนะครับผมตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้เป็นข้อมูลนะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมความสวยงามนะฮะคันนี้บอกเลยว่าสวยสวยมากนะครับผมสีสันโดยรอบเนี่ยคือคันนี้ทางเราไม่ได้เก็บสีนะฮะมันมาอย่างนี้เลยสภาพสีเรียบร้อยมากๆนะครับผมกระจังด้านหน้าโครเมียมพร้อมสีดำเงานะฮะเป็นสไตล์คลาสสิกของทางค่าย Mercedes-Benz อยู่แล้วนะฮะจะก็จะมีหงอน Mercedes-Benz อยู่ที่ฝากระโปรงด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมไฟด้านหน้าเป็นสี่ก้อนแน่นอนมันเป็นรุ่นที่ยังไม่ได้ facelift ยังเป็นไฟสี่ก้อนอยู่นะครับผมก้อนใหญ่นะฮะจะเป็นไฟใหญ่คือเป็น Bright Xenon ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมตรงเนี้ยถือว่าดีมากๆดูเท่ดีนะดีไซน์เนี้ยผมชอบนะมันดูเหลี่ยมมันดูคมมันดูแบบเท่ดีนะฮะเหมาะกับสไตล์แบบผู้ชายลุยๆหน่อยนะด้านล่างนะครับผมมีไฟ Daytime Running Light นะฮะไม่มีไฟตัดหมอกแต่ให้ไฟ Daytime มาแทนนะครับผมไฟตัดหมอกไม่มีกันชนด้านหน้ามี Parking Sensor ให้รอบเลยนะฮะด้านหน้านี่ คือมีรอบเลยซ้าย สาม ขวา สาม นะฮะ แล้วก็ยังมีในส่วนของที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าที่อยู่ตรงหน้ากันชนตรงนี้นะฮะ เวลาไฟเราเลอะเปื้อนโคลนหรือว่าคราบขี้ฝุ่นแล้วไฟมันสว่างไม่สุดนะก็สามารถที่จะฉีดน้ำล้างได้นะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้า สีสันด้านหน้าต้องบอกว่าไม่มีริ้วรอยรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินไม่มีเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะอันนี้ต้องขอชมนะฮะสีสันเนี่ยคือสะอาดสะอ้านมากๆนะครับผมมาดูด้านข้างกันต่อนะฮะ ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะเป็นแม็กลายตัวท็อปคือ AVANTGARDE เป็นห้าก้านคู่นะครับผมถ้าเป็นในรุ่นใหม่ๆต้องเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ถูกต้องป่ะแต่ในณตอนนั้นเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เอ เอ็ม จี มันจะมีในส่วนของรถเกรย์ซะส่วนใหญ่นะในรถศูนย์ไทยอ่ะมันจะไม่มี เอ เอ็ม จี นะครับผมลายล้อแม็กก็จะเป็นลายห้าก้านคู่ของ AVANTGARDE นะครับยางที่สวมใส่มาเป็นยางปี สองพัน อะไรวะ สองพันสิบเจ็ด นะฮะเป็นยางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมแต่สภาพยางยังดูดีอยู่นะยังไม่ได้สึกหรอหรือว่าเนื้อยางแข็งหรือว่าแตกลายงาแต่อย่างใดนะใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะถ้าซีเรียสสามารถเปลี่ยนได้ขนาดยางที่สวมใส่ สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมก็เป็นยางสเปคเดียวกับที่ติดรถมานะครับผมอ่ะทีนี้มาดูด้านบนนะฮะด้านบนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมส่วนของแก้มข้างก็จะมีติดคำว่า Blue เอฟ เอส ไอ ซี นะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมลดมลพิษนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่ทาง Mercedes-Benz พัฒนาต่อยอดขึ้นมาจากตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะอันนี้ก็จะช่วยลดมลพิษแล้วก็ประหยัดน้ำมันอัตราการเร่งก็จะดีขึ้นนะครับด้านข้างด้านล่างนี่ประตูนะฮะเดินแถบด้วยโครเมียมตั้งแต่แก้มด้านหน้าจนถึงประตูด้านท้ายนะครับผมแล้วก็ต่อไปที่กันชนด้านท้ายมันดูเพิ่มความหรูหราเพิ่มมิติให้กับตัวรถนั่นเองเส้นสายต่างๆดูคมนะฮะดูคมและดูชัดเจนมากๆมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถยังไม่มีระบบ keyless ระบบ keyless ยังไม่มีนะครับผมยังเป็น อินฟราเรดเป็นกดล็อกธรรมดาอยู่ไม่สามารถที่จะแตะที่ประตูได้ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่มาให้ด้านบนมีเสาอากาศทรงครีบฉลามนะฮะแต่ผมขอเรียกว่าครีบปลาโลมาแล้วกันเพราะมันอันเล็กนะครับผมเป็นครีบปลาโลมาด้านด้านบนหลังคานะมาดูด้านท้ายนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี ซึ่งยังเป็น แอล อี ดี แบบยุคเก่าอยู่นะยังเป็นเม็ดเม็ดอยู่มันจะเป็นเม็ดเรียงตัวกันมารอบๆในตัวของไฟถอยแล้วก็ไฟ ไฟหรี่ไม่ใช่ในส่วนของไฟถอยและไฟเลี้ยวนะฮะมันจะอยู่รอบๆไอ้กรอบขาวๆตรงนี้นะฮะส่วนด้านในสีขาวก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะไม่ใช่หลอดไส้นะเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟถอยและไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับกันชนด้านท้ายก็มีเดินเส้นโครเมียมที่ต่อยอดมาจากด้านข้างนะฮะตรงกันชนท้ายมี parking sensor ให้นะครับผมกล้องมองหลังในรุ่นนี้ยังไม่มีนะครับปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสอยู่ทางด้านซ้ายนะเป็นปลายท่อสแตนเลสซึ่งดูเท่นะมันดูเท่ดูลงตัวดีแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเหลี่ยมสันมันจะดูแบบชัดเจนมากณปัจจุบันเขาจะทำแบบโค้งมนแล้วนะถ้าเป็นณตอนนั้น ส่วนใหญ่รถยนต์ทั่วไปก็จะออกแบบให้มันมีเหลี่ยมสันเหลี่ยมคมอะไรที่มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ยุคย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เก้า ปี เจ็ด ปีที่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้สีสันโดยรอบสภาพสวยมาก ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมาก ไม่ต้องเก็บสีนะฮะไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สภาพสีคือแบบสวยเลย ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขนแมวต่างๆเลยนะฮะสภาพสวยมากๆ เดี๋ยวในส่วนต่อไปที่เราจะพาไปชมกันคือเครื่องยนต์และโครงสร้างนะครับผมว่าเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะผมตามพี่ห้องเครื่องครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับผมเมื่อกี้ผมได้บอกราคาหรือยังยังใช่ไหมคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถเพิ่งเข้านะฮะรถปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผมคันนี้ เก้าเก้าเก้า นะฮะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะมาดูเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยขนาดเครื่องยนต์นะ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบ เจ็ด สปีด คือ เจ็ด G-Tronic นะฮะเป็นเกียร์ที่ มีการพัฒนาของ Mercedes-Benz นะผมชอบเกียร์ เจ็ด G-Tronic ตรงที่ว่ามันต่อเกียร์ได้ค่อนข้าง smooth นะฮะแต่ณปัจจุบันนี้เขาใช้เป็นเกียร์ สิบ จังหวะใช่วะ เก้าดิ แต่ณปัจจุบันนี้นะฮะเขาใช้เป็นเกียร์ เก้า จังหวะแล้วนะฮะเป็น เก้า G-Tronic นะตอนนั้น เจ็ด G-Tronic ก็ถือว่าดีแล้วปัจจุบันนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะฮะอัตราการบริโภคน้ำมันของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะแล้วแต่เท้าแล้วแต่สภาพพื้นผิวถนนแล้วแต่การจราจรนะตอนนั้นด้วยนะครับผมในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยโดนประแจขันนะด้านข้างแก้มข้างคานหน้าสภาพสวยมากนะครับผมในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยรอย mark ต่างๆคือแบบยังเห็นชัดนะฮะยังชัดเป๊ะอยู่เลยนะไม่มีร่องรอยของการพ่นสีทับหรือว่าแลกเกอร์พ่นทับอะไรอย่างนี้ไม่มีนะผมกรล็อกต่างๆอยู่ที่เดิมหัวน็อตเดิมๆนะฮะในส่วนของด้านหน้ามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างเนี่ยก็ดูที่แผงประตูนะ แผงประตูนะครับ แผงประตูไม่ใช่ บานพับแผงประตูสิจะเดินบังทำไมนะแผงประตูนี่นะครับรอยซีลขอบประตูสภาพสวยๆนี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานอาจจะเห็นร่องรอยของยาขัดนะฮะยาขัดตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ารถใช้งานมาเนี่ยมันก็ต้องมีรอยขนแมวก็ต้องไปขัดลบริ้วรอยนะฮะน้ำยาขัดบางทีทำความสะอาดไม่หมดนะฮะมันก็จะเกาะตามขอบประตูแบบนี้นะครับผมมันก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่อยากให้ดูซีลประตูนะฮะซีลประตูเนี่ยคือมันจะเรียงตัวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะแตกต่างจากตัวที่คลิปล่าสุดก็คือ Honda ซี อาร์ วี นะที่ด้านท้ายเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยเวลามันมีการทำมาหรือว่ามีการซ่อมแซมมาเนี่ยซีลมันจะไม่เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นแต่ถ้าอู่เขาเก็บงานได้ค่อนข้างเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆแบบนี้แต่มันก็จะไม่เหมือนซะทีเดียวนะอ่าอันนี้ก็ต้องคอยสังเกตดีๆนะครับผมอันนี้คือในส่วนของซีลประตูและซอกประตูนะครับผมบานพับต่างๆนะฮะอยู่ที่เดิมนะครับผมในส่วนของบานพับบานพับที่ชิดกับตัวถังเนี่ยนะฮะมันต้องแนบสนิทมันจะไม่อ้าออกหรือว่ามันจะไม่เบี้ยวนะครับผมมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้มันจะไม่มีรอยเก่ารอยใหม่ที่มันทับกันอยู่นะฮะอันนี้คือสภาพเดิมนะครับผม บานพับเดิมๆประตูไม่เคยถอดออกไปทำสีนะอันนี้คือประตูเกาะมาจากโรงงานเลยนะฮะหัวน็อต ที่บานพับอีกด้านหนึ่งนะครับผมไม่มีบานออกนะฮะเนี่ยหัวน็อต นะครับผมหัวน็อตเนี่ยเห็นป่ะที่เกาะกับตัวบานประตูเนี่ยสภาพสวยเลยคมๆเลยนะแล้วก็ตัวกรล็อกเนี่ยเห็นว่าหัวน็อตไม่ได้บานนะไม่เคยมีร่องรอยการขันถอดออกแต่อย่างใดนะสติกเกอร์จากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมอันนี้คือสภาพเดิมจากโรงงานนะฮะในส่วนของด้านในเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันมีร่องรอยของการชนกระแทกหนักๆหรือเปล่านะฮะดึงยางกันเสียงลงมานี่ของ Mercedes-Benz นะครับมันจะดูง่ายมันจะมีตัวอ่า mark หรือว่าตัวปาดอะไรสักอย่างเนี่ยสีดำๆนะครับผมถ้ามีร่องรอยการพลิกตะแคงมาไอตัวนี้จะหายไปนะครับผมเขาจะมีการพ่นสีหรือว่าดัดโครงสร้างใหม่นะครับไอตัวสีดำๆเนี่ยมันก็จะไม่อยู่แล้วแล้วก็สิ่งสังเกตอย่างหนึ่งนะของค่าย Mercedes-Benz เนี่ยมันจะสังเกตง่ายมันจะมีตัว Y นะฮะ ตัว Y ที่เขาแต้มไว้ตอนที่สีมันยังไม่แห้งอ่ะนะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้ามีการซ่อมแซมเนี่ยไอตัว Y มันก็จะหายไปนะมันจะจางๆหายไปเลยนะครับผมอันนี้คือสภาพเดิมโรงงานนะครับอ่ะก็ดูอย่างนี้ทั้งสี่บานนะดูทั้งสี่บานเลยนะครับผมถ้าคุณมีเวลาดูเนี่ย ก็ค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูค่อยๆดึงนะครับผมทั้งสี่บานเลยนะครับประตูมันมีสี่ สี่บานรอบคันเนี่ยก็ดึงมันดูทั้งสี่บานนะมาดูด้านท้าย คันนี้นะครับยังไม่ใช้ยางรันแฟตนะยังไม่ได้ใช้นะยังเป็นยางอะไหล่อยู่นะครับผมยางที่ติดรถก็จะเป็นยางแบบธรรมดาอยู่นะครับผมด้านล่างเนี่ยมันก็จะมียางอะไหล่นะครับยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อ ถุงปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็หลุมอะไหล่เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ชัดๆเลยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆแล้วเขาจะปิดผนึกเอาไว้นะเขาจะมีตัวไอตัวอย่างเงี้ยปิดผนึกเอาไว้มันจะดูยากนะครับมันต้องแงะต้องดึงกิ๊บออกนะแต่ในรุ่นเก่านะครับอย่างคันนี้เนี่ยคือแค่เปิดตัวพรมปิดบังยางอะไหล่มันก็จะเห็นตัวถังแล้วอันนี้คือตัวถังเดิมโรงงานนะไม่ได้มีทำสีนะครับสีมันจะสักๆด้านๆเวลาลูบก็จะรู้สึกเหมือนกระดาษทรายอ่ะเออนะครับผมมันก็จะประมาณนั้นนะคันนี้หลุมอะไหล่เดิมด้านท้ายไม่เคยชนนะครับผมในส่วนของฝาท้ายเองเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะในโมเดลนี้ยังไม่มีไฟฟ้านะครับผมเวลาปิดก็ต้องกระแทกแรงๆหน่อยนะฮะนี่มันก็ต้องกระแทกอย่างนี้แต่เวลาเปิดเนี่ยมันดีดแรงมากนะดูนะปึ๊บมันเหมือนกับมีไฟฟ้าแต่จริงๆมันไม่มีคือสปริงที่ทาง Mercedes-Benz เขาเซตมาเนี่ยมันค่อนข้างดีดขึ้นแรงนะฮะโดยที่ไม่ต้องแบบออกแรงดึงอะไรเลยนะเออตรงนี้ก็ถือว่า ดีไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่คิดนะครับผมแต่ส่วนตัวมันดูไม่ค่อยหรูเท่าไหร่นะมันดีดขึ้นมาแบบปึ้งอย่างนี้เลยอะนะระวังหน้าหงายระวังโดนอัปเปอร์คัตคางนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปอย่ามาดูภายในนะผมว่าเรียบร้อยสวยงามแค่ไหนนะฮะคันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะรถ เก้า ปีแล้วมาดูภายในดีกว่าว่าเบาะเป็นยังไงนะครับผมตามเลยครับ เรามาดูภายในนะครับผมของเจ้า Mercedes-Benz อี สอง ห้า ศูนย์ ซี จี ไอ คันนี้ต้องบอกว่าภายในของเจ้าคันนี้เนี่ยถึงจะผ่านมา เก้า ปีก็จริงแต่ภายในเนี่ยใหม่มากใหม่กว่าบางคันที่รับเข้ามาอายุ สอง ปี สาม ปีซะอีกนะฮะเบาะไม่มีแตกลายงานะครับผมสภาพเบาะนี่คือแบบสวยๆเดิมๆโรงงานนะฮะการดูแลรักษาของเจ้าของเดิมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนถนอมรถมากๆนะครับผมไม่มีแบบคราบลายงาหรือว่าคราบสกปรกเลยอันนี้คือรถเพิ่งเข้านะพูดไปใครจะเชื่อวะ ถ้าพูดบอกว่ารถเพิ่งเข้าไม่มีใครเชื่อผมหรอกนะจริงๆอ่ะมันเหมือนกับรถทำความสะอาดมาแล้วนะฮะเหมือนกับรถได้บิ้วหนักมาแล้วจริงๆแล้วคันนี้มันเพิ่งเข้าจริงๆเพิ่งเข้าเมื่อตอนบ่ายโมงของวันที่ยี่สิบแปดนะฮะคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตอนสี่โมงเย็นนะฮะอันนี้คือบอกเวลาถ่ายเลยนะ เออใหม่จริงๆนะฮะคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเจ้าของเดิมเขาไปจัดการมาให้นะครับผมสะอาดสะอ้านมากๆตัวเบาะสภาพโคตรดีนะยังมี ยังมีกล่องไอ้นี่อยู่เลยอะกล่องกระดาษทิชชู่อะ <laughs> เจ้าของเดิมเขาไม่ได้เอากลับไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูดีกว่า นะครับผม เบาะของค่าย Mercedes-Benz เนี่ยต้องบอกว่ามัน มันนุ่ม มันนุ่มกระชับแต่ว่าไม่ได้นุ่มยวบจนเกินไปนะนั่งแล้วรู้สึกเอ้ยมันโอเค เออมันนั่งสบายนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเบาะมันจะใหญ่โอบจนแบบเหมือนซีรีส์ห้านะฮะมันก็อยู่ในระดับที่พอดีพอดีพื้นที่วางขามีให้แบบเหลือๆเหลือเฟือเลยเนี่ยสามารถนั่งยืดขาอะไรได้นะฮะเพราะว่าด้านหลังเบาะของฝั่งด้านหน้าเนี่ยเขาเว้าหัวเข่าไว้ให้นะคุณจะเห็นรอยเว้าของเขานะผมเนี่ยเขาเว้าให้จนมันก็เลยมีพื้นที่ในการที่จะขยับแข้งขยับขาและพื้นที่ศีรษะก็มีให้ประมาณคืบหนึ่งประมาณฝ่ามือหนึ่งอย่างนี้นะครับผมคือพื้นที่มันเหลือเยอะนะฮะเวลาเรานั่งก็จะรู้สึกโปร่งโปร่งโล่งสบายนะครับผมและที่สำคัญคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดในคลาสของ อี สอง ห้า ศูนย์ CGI นะฮะเฉพาะจำหน่ายในไทยนะไม่รวมของ grey นะฮะก็จะมีในส่วนของแอร์ตอนหลังมาให้นั่นก็แสดงว่าคันนี้มีแอร์ให้สามโซนนะครับแอร์ตอนหลังสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับร้อนปรับเย็นปรับได้ปรับแรงลมปรับได้นะครับผมดีมากๆนะและสิ่งสำคัญมีปลั๊กชาร์จแบตให้อีกหนึ่งตำแหน่งเป็นปลั๊ก outlet ให้ด้านหลังนะฮะคุณสามารถหาหัวแปลงอะไรมาแปลงชาร์จแบตโทรศัพท์ได้มีช่องใส่ขยะนะครับผมช่องใส่ขยะอันเล็กๆใส่เปลือกลูกอมอะไรพวกนี้สามารถใส่ได้นะครับผมด้านหลังมีที่พักแขนให้ ที่พักแขนนะครับอยู่ในตำแหน่งที่พอดีต้องบอกว่าตำแหน่งพอดีมากเบนซ์เนี่ยวางตำแหน่งของที่พักแขนได้ดีนะผมชอบนะมันจะวางพอดีเลยนะครับเวลาเราปิดประตูมานะ เนี่ยสองข้างมันจะอยู่ในระดับเดียวกันมันจะไม่ข้างนี้ต่ำข้างนี้สูงนะฮะมันจะอยู่ในระดับเดียวกันพอดีแล้วเวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยเราวางแขนแบบเนี้ยมันรู้สึกสบายรู้สึกผ่อนคลายนะครับผมอ่าอันนี้คือที่พักแขนแล้วก็ในกล่องนี้ยังใส่ ของได้เล็กๆน้อยๆใส่สมุดจดบันทึกต่างๆสามารถใส่ได้นะฮะแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำซึ่งยังเป็นแบบที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่นะมันจะเป็นแบบอ้าออกมาแบบนี้ถ้าเราลืมเก็บเสียงมันจะค่อนข้างดังนะฮะมันจะสั่นแก๊ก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 จนทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยรู้สึกรำคาญนะฮะสำหรับไอ้ที่วางแก้วน้ำด้านหลังนะแนะนำว่าถ้าไม่ได้ใช้งานก็เก็บให้เรียบร้อยนะฮะปิดฝามันลงไป เสียงรบกวนมันก็จะไม่มีนะครับผมสำหรับที่วางแก้วน้ำนะแล้วก็ม่านบังแดดมีให้รอบเลยนะฮะจะเป็นประตูสองฝั่งซ้ายขวานะฮะแล้วก็ม่านหลังเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้จาก ด้านหน้าคนขับนะครับผมก็ปรับได้เวลาเราร้อนก็บอกคนขับให้ปรับม่านขึ้นให้หน่อยนะฮะแดดมันจะได้ไม่ส่องข้างหลังเรามันร้อนนะครับผมมีไฟส่องสว่างให้ด้านบนนะเอาไว้อ่านหนังสืออ่านแผนที่อ่านอะไรก็แล้วแต่นะมีไฟให้ด้านบนแล้วยังมีไฟให้ด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟเช่นเดียวกันนะแผงประตูบุนุ่มหุ้มหนังมานะครับตกแต่งด้วยลายไม้เดินตะเข็บด้วยสีเงินก็ดูเท่ดูหรูหราดีนะของอแวนอ่าของ AVANTGARDE เนี่ยการตกแต่งด้านในจะเป็นท่อนบนเนี่ยจะเป็นสีดำส่วนท่อนล่างเนี่ยจะเป็นสีสีเบจสีเทาๆหน่อยเฉดอ่อนๆนะฮะก็จะเป็นการดีไซน์แบบให้มันดูหรูหราดูเท่ๆนิดหนึ่งนะฮะจะแตกต่างกับตัว Elegant ที่จะเป็นสีสว่างซะหมดเลยนะฮะเป็นสีน้ำตาลสีเบจนะแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สีอ่อนๆนะฮะของ AVANTGARDE จะดูเท่ๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับโซนด้านหลังนะฮะ ถามว่านั่งเดินทางไกลๆเมื่อยไหมไม่เมื่อยนั่งสบายเบาะนุ่มมากแล้วก็ระดับการเอียงขององศาของเบาะเนี่ยคือดีมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับผมว่ามีอะไรให้ใช้บ้างนะครับตามเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าเนี่ยเอาสภาพเบาะก่อนนะเบาะคนขับเนี่ยใช้งานบ่อยที่สุดนะฮะบ่อยกว่าด้านหลังแน่นอนเรามาดูสภาพเบาะนะครับผมสภาพเบาะเนี่ยต้องบอกว่าสวยมากนะฮะสวยไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับเจ้าของเก่าเขาน้ำหนักเท่าไหร่อยากจะรู้จริงๆเลยทำไมเขานั่งแล้วปีกเบาะมันไม่ล้มไม่ยับไม่อะไรเลยรถเก้าปีใช้งานแสนสี่เออดูแลรถดีมากนะอันนี้ต้องต้องไปขอความรู้ครับว่าดูแลรถยังไงทำไมนั่งแล้วใช้ใช้วิชาตัวเบาหรือเปล่าทำไมเบาะมันไม่แตกไม่สึกหรออะไรเลยนะฮะอันนี้คือสภาพโคตรสวยนะฮะต้องชมเลยสภาพโคตรสวยเลยนะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะฮะแปดทิศทางเลยปรับได้ละเอียดมากนะฮะพร้อมที่ดันหลังหัวหมอนไฟฟ้าด้วยนะครับเวลาเราเลื่อนถอยหลังเนี่ยหัวหมอนมันจะขยับขึ้นนะดูนะเวลาเราเดินถอยเดินหน้าไปเนี่ยเบาะมันเหมือนจะรู้ว่าขาเราสั้นตัวเราไม่สูงหรอกเบาะไอหัวหมอนก็จะค่อยๆหดลงมาแต่ถ้าเราเลื่อนถอยหลังเนี่ยเขาก็เหมือนว่ารู้แล้วเอ้ยคนนี้ขายาวตัวสูงหัวหมอนก็จะขยับขึ้นไปนะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากแต่เราก็สามารถที่จะปรับปรับได้เองด้วยนะอ่าถ้าคุณไม่ชอบที่เขาปรับให้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้เองนะสำหรับหัวหมอนตรงนี้มีที่ดันหลังให้นะครับผมเป็นที่ดันหลังไฟฟ้านะฮะตามสรีระของแต่ละท่านเลยนะครับผมปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงกับยุบลงไปแล้วก็ป่องออกมานะครับสามารถปรับได้นะสี่ทิศทางพวงมาลัยปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะฮะปรับได้สี่ทิศทางนะเป็นแบบไฟฟ้าและมี memory จดจำให้สามตำแหน่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะฮะสามารถจดจำตำแหน่งได้สามตำแหน่งนะครับผมแล้วมันก็จะเซตทั้งพวงมาลัยทั้งตัวเบาะทั้งกระจกมองข้างให้ด้วยนะตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ชมกันดีกว่านะ เดี๋ยวขอเลื่อนเบาะก่อนอ่ะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็มาอยู่ในโซนของฝั่งคนขับนะฮะเรามาดูดีกว่าว่า cockpit คนขับเนี่ยมันมีอะไรใช้บ้างนะครับผมเริ่มจากที่พวงมาลัยเลยพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสี่ก้านนะฮะยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่นะยังไม่ใช่สามก้าน เอ เอ็ม จี หรือว่าเป็นสามก้านเท่ๆนะฮะยังเป็นสี่ก้านอยู่นะผมพวงมาลัยก็จะมีปุ่มบังคับต่างๆให้นะมีรับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะควบคุมข้อมูลต่างๆที่หน้าจอ Information ของคนขับนะไม่ได้ควบคุมตรงนี้นะควบคุมของหน้าปัดตรงนี้ เอาไว้ดูข้อมูลอะไรข้อมูลวิทยุข้อมูลระบบ system ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเลือกดูได้จากพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะฮะด้านหลังพวงมาลัยยังมีแป้น Paddle Shift ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมีในส่วนของ Sport Mode คุณสามารถ shift เกียร์นะฮะปรับเปลี่ยนเกียร์อัตราการทดอะไรได้นะที่หลังพวงมาลัยตรงนี้ มีในส่วนของ Cruise Control ให้นะเป็น Cruise Control แบบธรรมดาล็อกความเร็วเฉยๆนะก็สามารถที่จะเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้จากก้านตรงนี้เลยนะครับเนี่ยปรับดันขึ้นก็เพิ่มดันลงก็ลดนะฮะเวลาเราเซตก็กดมันลงไปอย่างนี้มันก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นเป็นสีแดงนะครับว่าตอนนี้ใช้งาน Cruise อยู่นะอ่านะครับอันนี้คือในส่วนของ Cruise Control ส่วนเกียร์นะฮะเกียร์ย้ายจากตรงคอนโซลกลางขึ้นมาอยู่หลังพวงมาลัยแล้วนะฮะเป็นเกียร์เจ็ดจังหวะเป็น เจ็ด G-Tronic นะฮะอาจจะต้องทำความคุ้นชินกับมันนิดนึงนะครับผมเพราะมันอยู่หลังพวงมาลัยเนาะปกติแล้วเราขับรถญี่ปุ่นเนี่ยไอ้ก้านด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของการบังคับไฟเลี้ยวไฟสูงอะไรพวกนี้นะฮะแต่ในรถยุโรปเนี่ยไอ้ก้านไฟเลี้ยวมันจะอยู่ทางด้านล่างนะมันจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมอ่ามันก็จะแตกต่างกันนะปรับไฟสูงเตาะไฟสูงอยู่ทางก้านตรงนี้ส่วนไฟด้านหน้าเนี่ยก็ปรับไว้ที่ตำแหน่ง auto มันก็จะปรับให้อัตโนมัติทั้งเปิดปิดทั้งหลบรถคันด้านหน้าให้นะฮะเป็นแบบปรับสูงต่ำให้ auto ด้วยนะครับในส่วนของเบรกมือตรงนี้ไม่มีแล้วเบรกมือไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้ายังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่แต่อยู่ที่เท้าด้านซ้ายนะเวลาเราเหยียบเบรกมือเนี่ยก็ใช้เท้าเหยียบแต่เวลาเราปลดล็อกมันจะไม่เหมือนค่ายญี่ปุ่นค่ายญี่ปุ่นคือเหยียบซ้ำอีกทีแล้วมันจะดีดขึ้นมาสำหรับ Mercedes-Benz เราต้องกดสลักที่อยู่ทางด้านขวานะครับดึงสลักขึ้นมามันก็จะมีเสียงกึ่งอ่าอันนี้คือปลดล็อกแล้วเวลาคุณจะเหยียบเบรกมือก็กด ที่เท้าลงไปนะฮะมันก็จะมีเสียงแกรกอ่านั่นแหละนั่นคือการใช้เบรกมือนะผมในส่วนการสตาร์ทรถยังไม่มีปุ่มสตาร์ทยังคงยังเป็นกุญแจเสียบล็อกด้วยแม่เหล็กแล้วก็บิดสตาร์ทอยู่นะครับผมปุ่มสตาร์ทยังไม่มีในโมเดลนี้อ่ะทีนี้มาดูคอนโซลตรงกลางนะฮะนี่ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูล command นะฮะแสดงข้อมูลวิทยุแสดงข้อมูล entertainment ต่างๆที่เราเปิดนะฮะจาก ยู เอส บี เป็นรายชื่อเพลงเป็น list รายชื่ออะไรต่างๆนะฮะดูรายชื่อโทรศัพท์มือถือนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าก็สามารถตั้งค่าเวลาหน้าปัดนาฬิกาอะไรสามารถตั้งค่าได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอประมาณสองสีมั้งสีน้ำตาลเฉดดำๆหน่อยนะฮะมันยังไม่ใช่หน้าจอสีแบบณปัจจุบันนี้เออณปัจจุบันนี้มันดูทันสมัยกว่านะไอ้นี่ก็ยังย้อนยุคอยู่นะครับเป็นหน้าจอสีซีดๆนะฮะไม่มีกล้องมองหลังเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลเฉยๆนะครับผมในส่วนของนาฬิกาเนี่ย จะไม่มีในตรงนี้นะฮะในโมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ก่อน facelift นาฬิกานาฬิกาอนาล็อกของเขาจะอยู่ที่หน้าปัดของคนขับเลยนะฮะหน้าปัดใหญ่ๆเลยนะอ่ามันก็จะแบ่งเป็นสี่วงนะครับผมถัดลงมาจากหน้าจอจะเป็นในส่วนของเครื่อง เครื่องปรับวิทยุเหมือนเดิมนะถัดลงมาจากหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมวิทยุนะแต่ว่าเป็นแบบเมนูลัดโดยที่ไม่ต้องมานั่งหมุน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 หาอย่างนี้มันเสียเวลาใช่ไหมเราก็สามารถกดได้เลยนะครับผมคุณจะดูอะไรล่ะระบบนำทางก็กดได้จะดูโทรศัพท์มือถือก็กดที่โทรศัพท์มือถือจะฟังเพลงจากวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็สามารถกดที่เรดิโอได้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นเมนูลัดเวลาเพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถหมุนได้จากตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าจะเพิ่มความปลอดภัยก็กดได้ที่พวงมาลัยฝั่งฝั่งขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะมันใช้งานได้เหมือนกันเนาะมีแป้นโทรศัพท์ให้คุณสามารถกดเบอร์โทรแล้วกดโทรออกได้เลยนะปุ่มโทรออกอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าจะกดที่พวงมาลัยก็อยู่ทางด้านขวานะครับผมก็สามารถกดได้เหมือนกันถัดลงมานะเป็นปุ่มปรับ ม่านบังแดดหลังนะฮะอย่างที่บอกคือต้องให้คนขับหรือว่าคนนั่งหน้าเขากดให้นะฮะจะมีปุ่มปรับม่านบังแดดด้านหลังนะฮะปุ่มพับหัวหมอนด้านหลังมันพับหัวหมอนด้านหลังได้นะครับผมแล้วก็ปิดระบบ parking sensor นะฮะถ้าคุณรำคาญเสียงเตือนของ parking ก็สามารถกดได้ถัดลงมาจากโซนด้านบนก็จะเป็นในเครื่องปรับอากาศและเครื่องปรับอากาศเนี่ยจะแบ่งเป็นซ้ายขวานะปรับแบบ dual zone อุณหภูมินะฮะอุณหภูมิจะแยกซ้ายขวาส่วนของพัดลมเนี่ยจะเป็นแบบ sync กันนะฮะจะเป็นแบบซิงเกิลนะพัดลมก็อยู่ตรงกลางนี้เวลาเราจะปรับแอร์ก็เอานิ้วดันๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมก็ดูถนัดดีนะมันดูมันดูเท่ดีแต่มันต่ำไปหน่อยนะมันต่ำไปหน่อยการตกแต่งมันก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะเป็นโทนสีดำตกแต่งด้วยลายไม้นะอันนี้คือลายไม้ไม่ใช่สีดำเปียโนนะเป็นลายไม้สีเข้มๆแล้วก็เดินขอบด้วยสีเงินนะครับมันดูหรูหราดูเท่ดีส่วนวัสดุเนี่ยเป็นนวมนะเป็นนวมบุนุ่มมานะครับผมดูแน่นหนาดูแบบใส่ใจในการผลิตนะต้องพูดอย่างนี้นะใส่ใจในการผลิตคือมันแน่นมากนะฮะมันไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาใช้งานไปนานๆนะครับผมณตอนนี้เนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ยเสียงพวกคอนโซลที่มันดังๆเนี่ยคันนี้จะไม่มีเลยนะฮะคือเขาเก็บงานได้ดีมากๆแล้วก็ยังมีในส่วนของ parking sensor ด้านหน้านะครับจะมีเม็ดเซนเซอร์แจ้งว่าเราใกล้กับวัตถุแค่ไหนนะฮะในส่วนของด้านหน้าจะอยู่ตรงคอนโซลหน้า ส่วนของด้านหลังก็จะอยู่บนหลังคานะครับอยู่บนหลังคานะจะเป็นเหมือนกับด้านหน้าเลยคล้ายๆกันนะจะเป็นเม็ด parking คอยบอกระยะห่างจากวัตถุที่อยู่ทางด้านหลังรถของเรานะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับโซนด้านหน้าถัดลงมานะเป็นกล่องใส่ของกล่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งมีที่ใส่ขยะให้สามารถถอดออกไปถอดได้ไหมถอดไม่ได้ถอดได้นี่หว่าเอ้ก็สามารถถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้ถ้าคุณสูบบุหรี่ในรถคุณต้องการเขี่ยบุหรี่ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะฮะอันนี้คือยังเป็นแบบโบราณโบราณหน่อยเพราะว่าปัจจุบันนี้ไอ้ที่เขี่ยบุหรี่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะแต่ในโมเดลนี้ยังมีอยู่นะครับผมก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้แล้วก็สามารถถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้มีที่จุดบุหรี่ นะครับผม ที่จุดบุหรี่ก็ยังมีอยู่นะอันนี้คือที่จุดบุหรี่จากโรงงานนะนี่นะยังไม่เคยใช้เลยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไหม้เลยนะ อันเนี้ยเออสภาพดีมากนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ได้ใช้ที่จุดบุหรี่ก็หาหัวแปรงมาเสียบนะครับเป็นปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าเป็นปลั๊กชาร์จกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่าอันนี้คือในส่วนของเก๊ะด้านหน้าถัดลงมานะครับผมถัดลงมาอีกนะฮะถัดลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะฮะเวลาเราจะเลือกเมนูต่างๆถ้าไม่อยากกดปุ่มตรงคอนโซลหน้าก็มาหมุนเลือกเอาตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้มันจะใช้งานค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่ามันต้องเลื่อนหลายเมนูนะฮะกว่าจะไปถึงเมนูที่เราต้องการเนี่ยมันมันจะช้านะครับผมกดสั่งงานจากเมนูลัดตรงนี้จะง่ายกว่านะมันยังเป็นระบบแรกอยู่นะมันก็ใช้งานยากอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกสองโหมดมือมี sport mode นะครับกับตัว โหมดธรรมดานะครับผมโหมดธรรมดานี่คือไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะเป็นโหมดขับแบบปกติ normal mode นั่นแหละนะครับผมถ้าไม่ต้องการความปรู๊ดปร๊าดอะไรมากมายก็ใช้โหมดธรรมดาแต่ถ้าต้องการความปรู๊ดปร๊าดต้องการแบบเปรี้ยวๆหน่อยปาดหน้าเขาอย่างเงี้ยก็โหมดสปอร์ตนะฮะสามารถ shift เกียร์ได้ด้วยนะครับผม ที่วางแขนนะครับที่วางแขนจะเป็นเก๊ใส่ของแล้วก็จะเป็น ไม่มีช่องเชื่อมต่ออะไรเลยนะฮะเป็นเก๊ใส่ของธรรมดานะครับผมช่องเชื่อมต่อไม่มีนะจะเป็นแบบปีกนะเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะแยกซ้ายขวานะครับผมเวลาปิดก็ต้องปิดสองครั้งนะฮะการดีไซน์ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะเออมันก็แปลกดีแหละจริงๆนะ มันก็แปลกจริงๆแหละนะมันจะเปิดทำไมซ้ายขวาวะ มันเปิดขึ้นมาอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับผมอ่ะด้านในไม่มีปลั๊กไฟอะไรให้ใช้นะเป็นกล่องธรรมดาด้านในก็บุกำมะหยี่นะครับผมอยากให้ดูนิดนึง เจ้าของเก่าดูแลรถดีขนาดไหนนะฮะในกล่องเนี้ยเดี๋ยวขอไฟ นี่นะ คุณดูในกล่องนี้สิด้านในบุกำมะหยี่ แต่คราบฝุ่นคราบสกปรกนี่น้อยมากอันนี้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยรถที่ผมเจอเนี่ยถ้าบุกำมะหยี่แบบนี้มาเนี่ย คราบฝุ่นขาวนี่คือเต็มเลยอ่ะคือเต็มเลยนะแบบดูสกปรกมากอันนี้คือสะอาดมากเลยนะฮะดูสะอาดมากอาจจะมีคราบฝุ่นเล็กๆน้อยที่ดูดออกไปไม่หมดนะครับผมเอออันนี้ถือว่า สะอาดนะสะอาดมากนะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะเจ้าของเก่าดูแลรถดีคุณได้ไปคุณซื้อใช้คุณได้เป็นเจ้าของต่อไปเนี่ยเฮ้ยเออมันมันดูดีมันดูหรูดูแบบเจ้าของเก่าเขาดูแลรถมาดีขนาดนี้เวลาคุณซื้อไปคุณสบายใจแน่นอนนะคุณได้รถดีแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค ภายในก็ประมาณนี้นะครับผมผมยังไม่ได้พูดถึงด้านบนด้านบนก็จะเป็นที่บังแดดพร้อมไฟส่องแต่งหน้าและมีกระจกให้ทั้งซ้ายทั้งขวากระจกมองหลังก็ตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับมีไฟส่องสว่างให้ซ้ายขวาเอาไว้อ่านหนังสืออ่านแผนที่นะครับผมแต่ทำไมเปิดแล้วไปปิดไปติดด้านหลังอ๋อต้องเปิดตรงนี้นะฮะมันไม่ได้แยกซ้ายขวาหรอกจริงๆแล้วมันคือเปิดพร้อมกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าไอ้ปุ่มด้านหลังเนี่ยเอาไว้เปิดไฟด้านหลังนะ เออนะเนี่ยไว้เปิดไฟด้านหลังประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแล้วหมดแล้ว โอเคนะออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ คันนี้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะรหัสรุ่นของเขาก็คือ AVANTGARDE ก็เป็นรุ่นท็อปสุดในคลาสของเขาแล้วนะตอนที่อันนี้คือในรุ่นของจำหน่ายไทยนะแต่ถ้าเอาจำหน่ายนอกมารวมด้วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ท็อปสุดแต่อย่างใดเพราะว่าท็อปสุดของเขาคือ เอ เอ็ม จี Dynamic จะมีหลังคา Panoramic Sunroof นะฮะไอคันนี้ไม่มีนะโมเดลไทยไม่มีนะใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง แรกนะครับผมคันนี้นะครับผมถ้าสนใจนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ราคาจำหน่ายที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโทรมาได้นะฮะโทรมาได้ตลอดเลยวันหยุดไม่ได้ไปไหนโทรมาคุยกันก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนจะเป็นรถอะไรคอยติดตามไว้กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ